สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมใจนามสกุลมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ อยู่ตำบลพันลานอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้กวางจะพามาชมป่าข้าวโพดของกวางนะคะ มีเนื้อที่3 ไร่ค่ะ เป็นข้าวโพดหวาน1081นะคะ มีอายุ39 วันแล้วค่ะ กวางทำข้าวโพดมา3 ปีนะคะ ปีแรกไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะ หนอนเยอะมาก เพี้ยแดง ได้ข้าวโพด1 ตันค่ะ นอกนั้นเป็นหนอนหมดเลย แต่พอมา ใช้ 4T ค่ะ นี่ค่ะ พอมาใช้ 4T ซองเล็กๆซองเดียวเนี่ยค่ะ กลับได้ผลผลิตได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ ใช้ 4T อะมิโนบลูอะมิโนเรด ใช้ฉีดพ่นใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ใช้ของ 4T กวางที่กวางใช้ของ 4T คือกวางประทับใจค่ะ คือ ก่อนหน้านี้กวางใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ข้าวโพดมันไม่ได้สีนี้นะคะ มันไม่ได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันไม่เขียวนะคะ มันจะเป็น สีเขียวออก สีใบตอง แต่ว่าพอมาใช้ 4T ค่ะ ดูรากนะคะ รากยาวใบใหญ่ตั้งนะคะ กวางเลยจึงประทับใจอะค่ะ เพราะว่า อีก หนึ่งอย่างที่ประทับใจและภูมิใจมากคือ เป็นสารอินทรีย์ค่ะ ไม่ใช่เคมีใช้และปลอดภัยกับตัวเรากวางเอง เพราะว่ากวางเป็นภูมิแพ้ ค่ะ เป็นภูมิแพ้ แต่พอมาใช้ฉีด 4T พ่น 4T ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเคมีไม่ได้ค่ะ มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ จึงประทับใจมาก เพราะ 4T ช่วยพลิกชีวิตกวาง จากปลดหนี้จากที่กวางเป็นหนี้ เมื่อปีแรกเป็นหนี้ค่าปุ๋ยค่ายา แต่พอมาใช้ 4T 4T เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยทำให้กวางพลิกชีวิตได้จริงๆ จากกวางทำไร่3 ไร่นะคะ ได้ข้าวโพด1 ตัน แต่พอมาใช้ 4T ได้ข้าวโพด7 ตันค่ะ กวางจึงชอบมาก และประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทำให้กวางหมดหนี้ค่าปุ๋ยค่ายาค่ะ